ถึงแม้ว่าจะมีธุระปะปังที่มีความสำคัญ
เผ่าผสม เชื่อมชาติพันธุ์ บรรพชน ชาวพนม ที่สั่งสม
สัมมันตังอันตกุณังอุตริยังก เอตังเสมังบัวโพโลหิตังเสโตเมโตอาสุวสากิโลสิง นิกาลสิกาโมกหะกุตังวิสังกตัง การกตังเยเรียกเลยรอบแรก
ไปตายายเอ้ย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำขาวน้ำแดงก็ว่าไป เรียกมาเลยอยู่ที่ไหนให้มารับเอาเด้ออย่าลืมบรรพบุรุษสัมภเวสีสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้เรียกได้มารับเอา
จะมีธูปเสี่ยงด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาดูครับ
มรณังโสก
ตอนนี้ก็ได้เรียก มาแล้ว
สุปายาสาสัม เทวเมตาสเกวลาสตุกากันตาสสมุตโยโหติ
ขอโชคขอลาภด้วยเด้อยายตาเด้อสามตัวเด้อจ้า
เวทนานิโรธาตัณหานิโรธาตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรธอุปาทานนิโรธ
นะครับก่อสร้างนะครับแปลงเมืองนะครับขอบคุณท่านนายกศักดิ์นะครับท่าน
ถ่ายเร็วๆจะขอหยิบแล้วนี่
ประตูบางหมู่บ้านเลือกเละลองเละมือบัดเละเละฮอกตัวเพื่อ